สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมใช้นะครับ เป็นกิจกรรมไฮไลท์ในหลักสูตรการทำงานเป็นทีมร่วมกันนะครับ ก็คือกิจกรรมย้ายภูเขา นะครับ วิธีการย้ายทำยังไงครับ แข่งกันนะครับ อันนี้จะเน้นแข่งความเร็วนะฮะ มาดูวิธีการย้ายก่อนนะครับ กติกาการย้ายคือย้ายภูเขานะครับ จากช่องที่หนึ่ง อันนี้สมมติช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สามนะครับ ย้ายภูเขาครับจากช่องที่หนึ่งลักษณะนี้ครับ ให้ไปตั้งอยู่ในช่องที่สาม นะครับ ในลักษณะนี้อันนี้คือสำเร็จ นะครับ ทีนี้เราจะย้ายได้ยังไงครับ กติกาข้อแรกคือย้ายได้ได้ทีละหนึ่งกล่องที่อยู่บนสุดเท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่า วิธีการย้ายก็คือหนึ่งกล่องที่อยู่ข้างบนสุดครับ ก็ย้ายมาเลย ย้ายวางช่องไหนก็ได้ครับ ช่องที่สอง ช่องที่สาม ได้หมดเลยนะครับ ขอแค่อันสุดท้ายไปเป็นเหมือนลักษณะเมื่อเมื่อสักครู่นี้เท่านั้นเองนะครับ โอเค สมมตินี่คือครั้งที่หนึ่งครับ ครั้งที่สองย้ายกล่องไหนครับ ก็ต้องย้ายกล่องที่สองกล่องนี้นะ ย้ายไปวางช่องไหนก็ได้ครับ ช่องนี้หรือช่องนี้ก็ได้ เพียงแต่การย้ายครับ ห้ามกล่องใหญ่วางทับกล่องเล็ก เพราะฉะนั้นกล่องนี้จะวางทับกล่องนี้ไม่ได้ นะครับ ดังนั้นก็เหลืออีกช่องเดียวก็คือช่องนี้ก็ต้องวางนี้ครับ หลังจากนั้นครับก็ต้องย้ายหนึ่งกล่องครับ กล่องที่อยู่บนสุดครับ กล่องนี้ย้ายได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะมันใหญ่กว่า ยังไงก็วางไม่ได้ ดังนั้นก็ต้องเหลือสองอันนี้แล้วนะครับ ก็ต้องย้ายตัวนี้ นะครับ ย้ายยังไงดีครับ ย้ายมาทางนี้ก็ได้ เพราะเล็กกว่า หรือย้ายมาทางนี้ก็ได้ เพราะเล็กกว่า นะครับ นั่นคือวิธีการย้ายครับ มาดูเฉลยนะครับ จำนวนครั้งในการย้ายที่สั้นที่สุดนะครับ จะทั้งหมดกี่ครั้ง นะครับ ลองดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า นี่คือจำนวนครั้งที่นะครับใช้ย้ายนะครับน้อยที่สุดก็คือ สิบห้า ครั้ง นี่คือถูกต้องนะครับ อาจจะย้ายมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ในกติกาเดียวกันนะครับ แต่จำนวนครั้งที่สั้นที่สุดคือ สิบห้า ครั้ง ถ้าน้อยกว่านี้คือฟาวล์ มากกว่านี้ก็คือนะครับย้ายผิดตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เราจะแข่งขันกันได้ยังไงครับ วิธีการแข่งขันนะครับ ก็คือที่ผมมักใช้แบบแบ่งการแบ่งการแข่งขันเป็นสามรอบนะครับ รอบที่หนึ่งก็คือแบ่งเป็นประเภททีม ประเภททีมคืออะไรครับ ก็ประเภททีมสลับมือคือนะครับ ทุกคนช่วยกันทำหยิบคนละหนึ่งกล่อง เช่นคนที่หนึ่งครับ หยิบแล้วก็วาง ถอยออกไปครับ คนที่สองหยิบวางต่อ ถอยออกไปครับ คนที่สามมาหยิบวางต่อ แล้วก็ถอยออกไปครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ สิบห้า ครั้ง นะครับ นั่นคือประเภททีมสลับมือ ประเภทนี้จะดียังไงครับ เราจะได้เห็นวิธีการวางแผน วิธีการซักซ้อม วิธีการพูดคุยนะครับ ข้อตกลงในการอยู่ร่วมกันนะครับ ของ นะครับ การทำงานเป็นทีมลักษณะนี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาตกผลึกกันครับ คุยอะไรกันบ้าง นะครับ นั่นคือ รอบที่หนึ่งนะครับ รอบที่สองครับ เราก็จะมาพูดถึงว่าเอาคนที่เร็วที่สุดครับ แข่งคนเดียวเลยครับ ขอประเภทเดี่ยวมือหนึ่งนะครับ คนที่เร็วที่สุดมาแข่งขันกันครับ ก็จะเฟ้นหาตัวแทนมาครับ ใครทำได้เร็วที่สุดนะครับ ข้อนี้ดูอะไรครับ ถ้ามีตัวแทนออกมาแข่งขันครับ แล้วเพื่อนในกลุ่มนะครับ ก็จะมองว่าเพื่อนในกลุ่มทำอะไรครับ บางคนก็ให้กำลังใจช่วยซักซ้อมช่วยเชียร์ บางคนก็นะครับ ไปสังเกตการคู่ต่อสู้นะครับ คอยจับเวลาคอยช่วยเหลือกันนะครับ นึกภาพจะเห็นว่าเวลาทำงานบางครั้งก็ไม่ต้องเป็นทีมครับ ก็จะมีตัวแทนออกไปนะครับ เป็นตัวแทนฝ่ายตัวแทนแผนกก็ว่าไปนะครับ แต่ทีนี้ทีม backup ทีม support สามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะครับ ก็จะได้เห็นกันในตรงนี้นะครับ นั่นคือรอบที่สองครับ รอบสุดท้ายรอบที่สามครับ ผมก็จะให้นะครับ แต่ละกลุ่มครับนะครับ ชี้นะครับ เลือกตัวแทนฝั่งตรงข้ามออกมาแข่งขันนะครับ หมายถึงง่ายๆคือไปเลือกจุดอ่อนนะครับ หรือคนที่ไม่เก่งของกลุ่มอื่น มาแข่งกับคนที่ไม่เก่งของกลุ่มเรา โดยคนไม่เก่งของเราก็จะเป็นกลุ่มอื่นมาเลือกเช่นเดียวกันครับ ข้อนี้ก็คือเอาคนที่ไม่เก่งมาเจอกันนะครับ ข้อนี้จะทำให้เราเห็นว่าในการทำงานเป็นทีมครับ มันไม่มีหรอกครับ คนที่เก่งหรือไม่เก่งนะครับ มีแต่ว่าจะได้ทำอะไรเมื่อไหร่นะครับ วิธีการแก้ปัญหาแบบทีมงานจะเป็นยังไงครับ วันนี้คนที่ไม่เก่งได้ออกไปทำนะครับ เขาจะมีนะครับ วิธีการแก้ปัญหายังไง เช่นบางกลุ่มนะครับ ก็จะช่วยซ้อมเลยนะครับ ช่วยกันดู ช่วยกันซ้อม ช่วยกันแนะนำ ช่วยกันให้กำลังใจนะครับ แล้วถึงเวลามาดูกันอีกครับ เช่น ถึงเวลาทำแล้วไม่สำเร็จ ทำแล้วฟาว ทำแล้วแพ้ มาดูว่าเพื่อนในกลุ่มสามารถทำอะไรได้บ้าง ให้กำลังใจ หรือนะครับ ช่วยกดดันนะครับ พวกนี้มันสามารถเราจะทำให้เขาเห็นภาพการทำงานเป็นทีมผ่านนะครับ ธรรมชาติการทำงานเป็นทีมครับ ผ่านกิจกรรมย้ายภูเขานี้ได้ครบทุกรูปแบบเลยนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ครับก็จะตอบโจทย์ยังไงครับ หลังจากจบกิจกรรมผมก็จะทำให้ผู้เรียนครับ ลองนึกถึงการทำงานเป็นทีมของเขาดูครับ ว่าวันนี้นะครับเขาทำอะไรให้ทีมได้บ้าง วันนี้เขาเป็นตรงไหนในทีม และต่อจากนี้ไปเขาจะกลับไปทำอะไรเพื่อทีมของเขา นั่นคือกิจกรรมย้ายภูเขาที่ผมใช้ในหลักสูตรการทำงานเป็นทีมร่วมกันสู่ความสำเร็จครับ ขอบคุณครับ